มีขัดฤกษ์ ไม่มีขัดฤกษ์ครับ อ้าวประมาณนี้ หน้าที่ของพรีเซนเตอร์มีแค่นี้เนาะ คลิปเต็มไปหมดเลยเอาคลิปออกไม่ได้คลิปคติพจน์คลิปตถาคตทั้งนั้นเลย ประมาณ56 36 ตอนน่ะ เอาออกไม่ได้เอาออกได้ตอนเดียว ถ้าใครอยากฟังต้องวังมาวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่จองคิวทั้งวัน ตถาคตทั้งวันเลยวันเสาร์นะ มันจะเป็นแบบนั้น นะครับเอาฟังนิทานรอเดี๋ยว ตังโก้เล็กกาดจะขอตัวทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ นะครับ พี่น้องเข้าใจนะ วันนี้เอามุมนี้ก็แล้วกันถ้าอีกมุมหนึ่งเดี๋ยว มันไม่สวย จอมันหน่อย จอมันหน่อย ฟังนิทานเนาะ นิทานไปเนาะวันนี้เนาะเบาๆนะถ้าเห็นหนังสือเสียงก็จะหนังสือเสียงมาให้ฟังนะครับ ขอแอดทัน